จอนเอ้ยจอนได้เวลากินข้าวแล้วลูกนะกินข้าวปะ
ครับแม่ แม่ครับ แม่ก็กินด้วยสิครับ
อืมจ้าจ้าเอาไว้ทีหลังลูกตอนนี้แม่ยังไม่หิวเลย
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับแม่ ที่ทำให้แม่ต้องลำบาก ถ้าเกิดผมไม่พิการ แม่ก็คงไม่ต้องมาลำบากแบบนี้
ไม่เอาลูกไม่พูดอย่างนี้ลูก
ขอโทษนะครับแม่
ยังไงหนูก็เป็นลูกของแม่ลูกเนาะ แม่รักหนูนะกินข้าวไหมกินข้าวเถอะลูกอิ่มแล้วจะได้กินยาลูกนะ
ครับ ครับ
อืม อ่า อืมจะได้หายเร็วๆแข็งแรงเนาะ อืมมาละ หมดละ ลูกนอนพักผ่อนก่อนนะลูกนะ
ครับ
อ่า หมดละ หนูจ๊ะ ขวดที่ตกที่พื้นนั่นน่ะแม่ขอได้ไหมจะเอาไปแลกข้าวกินน่ะ
นี่แม่ไอ้จอนนี่ ป้า ป้าจะเดินเพ่นพ่านเก็บขวดแบบนี้มันไม่ได้นะคะ ดูสภาพที่ป้าใส่ดีสกปรกขนาดไหนอะ
จ้าจ้าเออเดี๋ยวแม่เก็บขวดเสร็จแล้วแล้วแม่จะรีบไปเนาะ
นี่ป้าได้ขวดแล้วอ่ะรีบกลับบ้านเลยนะเดี๋ยวเจ้าของที่นี่มาเห็นเข้าอ่ะจะว่าเอา
ได้จ้ะไปไปเดี๋ยวนี้ละจ้ะ อืม อืม ขวดเยอะๆเลย โอ้ยขวดสวย
ป้า
ๆฮะ
ป้ามาทำอะไรที่หน้าบ้านผมเนี่ยจะมาขโมยของเหรอ
เปล่าเปล่ามาเก็บขวดเฉยๆเก็บเสร็จแล้วก็จะไปแล้วจ้า
อ๋อ นี่ป้า ป้าจะมาเก็บของตังหน้าบ้านคนอื่นไม่ได้นะ ป้าจะเก็บของนู่นนู่นถังขยะนู่น ไม่ใช่หน้าบ้านคนอื่นแบบนี้ มันสกปรก
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวจะไปแล้วจ้ะ
รีบไปป้า เดี๋ยวเชื้อโรคเข้าบ้านหมดหรอก ไปดิ คนพวกนี้
ร้อน ร้อนจังเลย ขอนั่งพักตรงนี้สักแป๊บหนึ่งเนาะ คงไม่เป็นไรมั้งเนี่ย
ฮัลโหล เออ ได้ได้ได้เออโอเคโอเค นี่ป้า มานั่งทำอะไรหน้าบริษัทผมครับ
อืมป้ามาเก็บขวดแถวๆนี้ลูกมันร้อนอ่ะมันนั่งพักตรงนี้แป๊บหนึ่ง
อ๋อ แล้วป้าจะเก็บขวดเอาไปทำอะไรครับ เห็นเก็บได้ซะเยอะเชียว
อ๋อก็เอา ไปขาย ซื้อข้าวอ่ะลูกประทังชีวิตไปวันๆนะคะ
อ๋อครับ งั้นป้ารอผมตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ป้าครับ นี่ของกิน แล้วก็ขวด ผมให้ป้านะครับ
จ้ะขอบใจจ้ะ อันนี้ให้จริงนะ
ครับ
เออให้ป้าเหรอให้นะ
ครับ
อ่าจ้ะจ้ะ ขอบคุณมากเออ เออ มีของกินด้วย ขอบคุณมากนะจ๊ะ
ครับ
ให้เอาไปให้ลูก
ป้าคนนี้เป็นใครเนาะ ดูแล้วน่าสงสารมากเลย ตามไปดูดีกว่า
จอน นี่มึงกล้าปล่อยให้แม่มึงไปเก็บขวดแถวหมู่บ้านได้ยังไงมึงรู้ไหมแม่มึงแต่งตัวอย่างกับคนขอทาน เก็บขวดแถวหน้าบ้านเขาตอนเนี้ยคนในหมู่บ้านน่ะพูดถึงแต่แม่มึงคราวหลังอ่ะมึงก็อย่าให้แม่มึงอ่ะไปเก็บขวดแถวหมู่บ้านล่ะเข้าใจไหม
จอน เป็นไรลูกเป็นไร
แม่ ผมขอโทษครับแม่ ที่ปล่อยให้แม่ต้องไปเก็บขวดคนเดียว ผมขอโทษครับแม่ผมเป็นลูกที่ไม่เอาไหนปล่อยให้แม่ลำบากคนเดียว
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เอาลูกไม่เอาอย่าร้องนะอย่าพูดแบบนี้ ไม่เป็นไร หนูอย่าพูดอย่างนี้ลูก ไม่เอาไม่เป็นไรลูกหนูเป็นลูกแม่
ต้องขอโทษด้วยนะครับผมไม่ได้ตั้งใจมาแอบดูนะครับ พอดีเมื่อกี้แม่ไปนั่งอยู่ที่หน้าบริษัทผมครับ
พี่ครับ ไม่ทราบว่าแม่ผมไปทำอะไรให้พี่เสียหายหรือเปล่าครับ
อ๋อเปล่าครับ แม่น้องเขาเป็นคนที่น่ารักมากเลยนะครับ ผมเข้าใจแล้วเห็นหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ผมขออาสาดูแลน้องแล้วก็แม่ครับ พี่จะพาแม่ไปหางานทำ แล้วจะพาน้องไปรักษาด้วยครับ
มันจะดีเหรอครับพี่ จะรบกวนพี่หรือเปล่าครับ
ไม่หรอกครับ เดี๋ยวค่าใช้จ่ายผมเป็นคนจัดการเองนะครับ คุณแม่กับน้องไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ขอบคุณมากนะพ่อหนุ่ม
ครับ